ในยุคที่ใครๆ ก็เป็น YouTuber ได้ มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนเว็บดูคลิปให้กลายเป็นแพลตฟอร์มระดับโลก ซูซาน วอจซิกกี้ อดีต CEO หญิงแห่ง YouTube หญิงแกร่งในโลกเทคโนโลยีที่มีบทบาทสำคัญในทั้ง Google และ YouTube และทำให้คำว่า ครีเอเตอร์ กลายเป็นอาชีพจริงในโลกใบนี้ ย้อนกลับไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มีชายสองคนคือแลร์รี่ เพจและเซอร์เกย์ บรินกำลังสร้าง Search Engine ชื่อว่า Google พวกเขาไม่มีเงินเช่าออฟฟิศและขอเช่าโรงรถของหญิงสาวคนหนึ่งในเมืองเมนโลพาร์ค เธอคนนั้นคือซูซาน วอจซิกกี้นั่นเอง ไม่นาน เธอก็กลายเป็นพนักงานคนที่ สิบหก ของ Google จากเจ้าของโรงรถกลายเป็นหัวหน้าทีมการตลาด หัวหน้าทีมโฆษณา และเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง Google AdSense ระบบโฆษณาที่ทำให้ Google รวยระดับโลก ปี สองพันห้า YouTube เพิ่งถือกำเนิด เป็นเพียงเว็บเล็กๆ ที่ให้คนอัปโหลดวิดีโอเล่น ๆ แต่วิดีโอชายคนหนึ่งแชร์คลิปไปยังเว็บชื่อ YouTube กลับมีคนดูเป็นล้าน ซูซานมองเห็นอนาคต เธอเสนอให้ Google ซื้อ YouTube ในปี สองพันหก มูลค่า หนึ่งจุดหกห้า ล้านดอลลาร์ ตอนนั้นมีคนว่าเธอบ้า ซื้อเว็บวิดีโอราคาโหด ทั้งที่ยังไม่สร้างรายได้เลย ปี สองพันสิบสี่ ซูซาน วอจซิกกี้ได้เป็น CEO ของ YouTube ในช่วงเวลานั้นเอง YouTube กำลังเติบโต แต่ยังไม่มีระบบรองรับครีเอเตอร์จริงจัง เธอเปลี่ยนแนวทาง เปิดระบบ YouTubePartner Program แชร์รายได้โฆษณาให้ครีเอเตอร์ทั่วโลก สร้าง YouTube Studio Super Chat Shorts YouTube Kids เป็นต้น ผลักดันให้ YouTube เป็นแพลตฟอร์มสร้างอาชีพใหม่แห่งศตวรรษ ผลคือครีเอเตอร์มีรายได้รวมกันหลายหมื่นล้านดอลลาร์ต่อปี และบางคนกลายเป็นเศรษฐีจากบ้านหลังเล็กๆ และกล้องแค่อันเดียว ซูซานไม่ใช่ CEO ทั่วไป เธอเป็นแม่ลูกห้าที่ทำงานในโลกที่ผู้ชายเป็นใหญ่ แต่เธอเป็นผู้หญิงที่อยู่ในทำเนียบของ Top หนึ่งร้อย Women in Tech และกลายเป็นแบบอย่างของผู้บริหารหญิงที่เปลี่ยนโลกเทคโนโลยี เธอเชื่อใน สาม สิ่ง หนึ่ง. อินเทอร์เน็ตควรเปิดโอกาสให้ทุกคน สอง. ความคิดสร้างสรรค์ควรถูกผลักดัน สาม. รายได้จากเนื้อหาควรเป็นของผู้สร้างจริง ๆ ในวันที่ YouTube กลายเป็นอาชีพจริง คนหลายล้านมีรายได้จากการเล่าเรื่อง ร้องเพลง ทำอาหาร หรือสอนหนังสือผ่านหน้าจอ เบื้องหลังทั้งหมดนี้ คือผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยให้ Google เช่าโรงรถ และใช้สายตาอันเฉียบคมเห็นแพลตฟอร์มแห่งอนาคตก่อนใครในโลก เธอคือ SusanWojcicki CEO ผู้เปลี่ยน YouTube ให้เป็นโลกของครีเอเตอร์